น้อยเล่นน้ำครับผมแถวต่างจังหวัดเนาะเอาเร็วมาเล่นน้ำเร็วสาดน้ำเร็วเออบุญมายิ่งบุญมา <laughs> บุญมายิ่งแล้วบัดบุญมาใส่บุญมา <laughs> บุญมายิ่งแหละบุญมา
มึงเสียบลมไอดินจ้ะ
อืม
กินน้ำมันกินน้ำมัน
หน่วยนางดินกับบ่ปานอืม
เอ้ ย
โอ้ตัวนี้ถ้วยถ้วยจักบาทยาย
เอ้ย สวยจังหวะ
สวย สวยหาพันกีบยักบาทหาอืม
ห้าพันกีบ
สิบบาท
อืมที่บาทวะ
อืมยายแล้วมาขายของหวาน
เก้าบาทสิบพันแม่นบ่
อืม
เออสิบบาท
แบบหาบเลยแบบ
เพื่อสิบบาท
ตั้งแต่ผมน้อยๆเดะนี่อยู่บ้านนี่ <laughs> หาบแบบ
จังหวัดใดจะอยู่นะบ่
ผมอยู่อุบล
เออ อยู่ใกล้ๆ
แต่น้อยน้อยเคยเห็นอยู่เพิ่นหาบ
อืม
เลาะทุ่งไร่ทุ่งนาแหล้วไปขาย
เอาหยังเจ้า เอามีบ่ลูก
ของหวาน
แม่ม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 เอาโลกผู้ละทงเด้แม่เจ้าสิจ่ายอยู่
จักบาทนะเธอ
สิบบาท
สิบบาทจักพันกีบนะ
หาพันกีบ
ห้าพันกีบ
เออเอาโลดลูก
สิบบาทนะ
เออสิบบาทเองสิบบาท
อืม
แม่ตอบสอนแม่
ถ่ายได้ไหม
นี่
สิบนะ
ปีปลายเดี๋ยวบ่ดูบ่หอนบุบุ
ใช่จะว่า
อือฮึสิบเดือน
อืมถ่ายไกลๆเลยนะ
เออ
ห่อน
กินน้ำยาบ้าเปาะเดี๋ยวเมื่อเด้อ
อืม
ห่อนมันอยู่บ่ได้เนาะนะ
อืมหวาน
บาเด้อเออเขาเคยอยู่ห้องแอร์บ่
แซ่บ
อืมแต่สิบบาทว่าแพง
กินบอกเอาจะทงหาแหน่จักสองทง
เออ
สิเอาให้เนี่ยบัว
อืม อืม
เดี๋ยวไปกินน้ำเนี่ยบัว
มาอยู่ไสนี่ยาย
ได้แม่เมียลูกจะอะไรวะเออ
ขายอยู่ไสนี่ขายมาอยู่ไสนี่
กายมาแต่เฮือนผู้ใด
อยู่ส่งเหนือพุ่นบ่ส่งทางพุ่นบ่
เออเฮือนใต้บ่ใต้สุด
อ๋อใต้สุดพุ่นเลยบ่อืม
เออ หามาแต่เฮือนผู้ใดเต็มหามนี่เลย
อืมๆๆ
กินไหมลูกแอร์ลูกมันแซ่บ
อืม
จามลูกตันลูกกินบ่หรือมัน
ยายมีน้ำเชื่อมอย่างดี
สิมาเลยติ
นั่งแบบว่าก็แม่บรรทัดก่อน
เอาสวยให้จริง
สี่
อ๋อมื้อนี้เขาเช้าเล่นกันเนาะมื้อนี้เนาะ
มีสี่เนาะสองสี่ห้าหกนะบ้านหกถวยวะบ้านหกมีสี่ กับของของบัวสองถ้วย
ตัวไหนอิหยังอะ
ลูกชายกบ
อันนี้มีกะทิ
อ๋อมีกะทิ
อืม
อืมขายมีกะทิเนาะ
ไม่บุ้มได้มีนะ
อืม
เออ
เอาไปให้ลูกตันใจถ้วยบ่ลูก ไปให้ลูกตันโทษเด้ออืม
พอได้ขายเนาะยายเนาะ
พอราคาอยู่มันหอนนะขายดีได้
อืม อืมใครก็อยู่ซื่อเนาะหน้าร้อน
มันแค่แต่ยายมันก็ยังมีแห้งหาบอยู่
อืม
หาบ่ได้ยังบ่ได้กินแน่ยายก็ได้
อืม
เอาไปให้ลุงตันก่อนลูกให้ลุงตันมาก่อน
เอาถั่วมาให้กูในเลิกกระบวง
จะจะเอาน้ำบ้านบ่ลูก แม่เพิ่นยมเมื่อยเพิ่นนะเฮ้ยแม่บ่ขึ้นหอดกันอยู่บ่วิวขึ้นหอดน้องอยู่บ่อุ้ย
ไปความนี้
คุ้มน้องได้ลูกไอ้คุ้มน้องได้อุ้ยน้องก็จะให้ยอนมีเพียงครบพ่อ
อืม ยายไปทางใดต่อบ้านเจ้า
เออ ไปนี่ทางหนานี่ไปคุ้มเนี่ยย่างไป
อืม ครับ เอ่อของหวานขาย
หาของหวานเด้อมีกะทิ